สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็เสียงหล่อแบบนี้แน่นอนครับผมตัวใหม่ฮะ <laughs> เลยจะเชื่อนะครับ เป็น monster ตัวหนึ่งที่ผมได้ครอบครอง แล้วก็บอกได้คำเดียวว่า master คลังดีๆนี่เองครับ เล่นยากมาก มากแบบกอไก่ล้านตัวเลยทุกคน คือแบบโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด คือแบบเหลือจะเชื่อ คือแบบ monster ตัวใหม่คือแบบเหี้ยมัน master คลังเหรอเพื่อนฮัลโหลเออขออนุญาตหยาบหน่อยนะ มันเป็นตัวที่เล่นยากอะ <laughs> ในมุมมองผมนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ได้นะเว้ย แต่ว่ามันเล่นยากนั่นเองครับ ด้วย skill ของน้องเนี่ยมันแบบ <laughs> ฟังเสียงหัวเราะผมแล้วกัน ก็ monster ตัวนี้เป็น monster สายสนับสนุนนะครับ ก็ speed คือ 105แต่ธาตุไฟนะครับเป็น monster สายโจมตีนะครับผม speed 120 คือแบบ เฮ้ย ฮัลโหล ธาตุไฟ speed 120 water นะครับผม support สายสนับสนุน speed 105 เยี่ยมมากกระเทียมทอดมากแม่นะครับผม แน่นอนครับธาตุไฟมันเป็น monster ชูโรงก็ปล่อยมันไปนะครับผมธาตุลมนะครับผมบอกได้คำเดียวนะ ใครที่จะมาดูคลิปนี้อยู่ บอกได้คำว่านอนคลังนะครับ ถ้าคุณไม่ใจรักจะเล่นมันจริงๆ คือแบบดื้อด้านจะเล่นมันจริงๆอ่ะนอนคลังเถอะเปลืองแม่งเปลือง rune ชิบหายนะผม rune ที่ผมแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของ EX View นะครับเกาะได้ turn บ่อยๆ ตัวนี้เน้นไปทางถ้าเป็นตำแหน่งของที่ผมเรียกก็คือตำแหน่งของป่วนเลยมาบน damage นะครับผมก็มีแบบต้องมีค่าแม่นยำมาด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีในเรื่องของ speed ที่ค่อนข้างไวเลือดหน่อย damage บ้าง คือแบบต้องการเยอะหน่อยนะผมประมาณนั้นนะครับผม ใส่เป็น EX View แล้วก็ Artifact นะครับ อันนี้คือจะเป็น Artifact แบบเชิงแบบออฟหลักคือเป็น HP หรืออะไรก็ตามแล้วแต่ที่เราจะขาดนะครับผม ก็โฟกัสไปที่ skill 2แม่นยำนะครับ skill 3ไม่จำเป็นต้องโฟกัสนะ skill 2โฟกัสไปที่ skill 2แม่นยำไปเลยนะครับ เพราะว่า skill 2ต้านทานเยอะมาก <laughs> ทั้งๆที่แม่นยำกูปาไปเกือบ100มึงต้านทานกูแบบอะไรครับเนี่ยฮัลโหลนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ ธาตุนะครับ ก็เป็นการกัน damage แล้วกันธาตุไฟหรือธาตุอะไรที่เราไปสู้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตอธิบาย skill แบบเห็นภาพง่ายๆแล้วกันเนาะ skill 1ก็ตี stun นะครับ skill 2ครับจะเป็นการเสกนะครับเป็นเมือกขาวๆนะครับผมเมือกขาวๆให้กับศัตรูทุกตัวนะครับผมแล้วก็ ถ้า เราไปโจมตีนะครับผม monster ที่เราเสกมันจะมีสมมติเรา มันเป็นการเสก monster ทุกตัวเนาะมันจะมีตัวหนึ่งที่เราจะต้องล็อกเป้าเว้ยเป็นการใช้หัวเชื้อ <laughs> เป็นการใช้หัวเชื้อน้ำขาวๆนั้นน่ะไปใส่ศัตรูนะครับผมทีนี้ไอ้ตัวที่เราไปทำสมมติว่าเราใช้อีกตัวหนึ่งไปทำ damage ด้วยนะ ถ้าเราไปตีตัวที่หัวเชื้อน้ำขาวๆนั้นน่ะมันก็จะเป็นการแตก damage ออกนะครับผม <laughs> คำพูดมึงกำกวมมากก็เป็นการแตก damage ออกแล้วกันนะครับแล้วก็ damage 30% น่ะก็กระจายไปให้กับ monster ทุกตัวนะครับประมาณนั้นง่ายๆเลยนะครับผมง่ายๆแค่นั้น <laughs> แค่นี้เลยจริงๆนะครับผมแล้วก็ skill ที่3ครับจะเป็นการสลับเกจนะครับผมก็ประมาณว่า สมมติว่ามันมี A B C แล้วกันเนาะ EA เนี่ยเกรดเต็ม EB นี่เกรดครึ่งหลอด EC นี่เกรด0เราอาจจะสลับเกรดจาก EA เนี่ยเกรดเต็มเนี่ยกลายเป็นเกรด0ก็ได้ แล้วก็ EC เนี่ยจากเกรดเหลือ0กลายเป็นเกรดครึ่งหลอดหรือเกรดเต็มก็ได้ประมาณนั้น เอาง่ายๆคือเป็นการโยกเกรดให้กับ monster ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับผมก็มันได้ดีตรงที่ว่า1ครับมันจะป่วนมากๆเลยก็คือ ถ้าฝั่งตรงข้ามแม่งแบบมาแบบเรียง combo แบบตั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 บกันเลยแบบเฮ้ยตัวนี้ออกตัวแรกตัวนี้ออกตัวที่2เนี่ยถ้าเราเร็วก่อนถ้าเราแบบเร็วมากๆแล้วเราไปสลับเกรดเขาอะมันทำให้ combo เขาพังได้เลยครับมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากนะคือตอนแรกอะผมอ่าน skill แล้วแบบเฮ้ยมึงโกงจังวะฮัลโหลแต่ว่า skill นี้ไม่ทะลุวิวครับผม คือแบบตีนไก่หน้าผากขึ้นมาเลยผมแบบปูถ้าทะลุวิวคือแบบ จะเรียกไง ไอตัวของ โอลิเวอร์ก็โอลิเวอร์เถอะตัวนี้สลับเกรดมั่วซั่วหมดนะจริงๆ <laughs> คือแบบได้แบบอะไรที่ดีมาก แล้วก็สลับเกรดไม่พอครับ น้องจะเป็นการฟื้นฟูเกรดตัวเองอ่ะ100%ด้วย เอาง่ายๆคือใช้ skill 3เสร็จแทบจะได้ turn ต่อได้เลยนั่นเองประมาณนั้น แล้วก็ lead นะครับเป็น lead crit rate นะครับผม38%นะครับผมสำหรับธาตุลมนะครับประมาณนี้เอาเราลองไปใช้งานกันบ้างว่าใช้งานยังไงนะครับผมขออนุญาตนะครับว่าไม่ตีอยู่ให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าเคยตีแล้วครับผมแม่งลื่นยับเลย <laughs> คือลื่นแบบลื่นไม่มีอะไรที่บรรยายมันเลยอ่ะจริงๆนะด้วย skill ที่น้องไม่เต็มด้วยแหละนะครับผมอันนี้บอกก็ได้คำนี้ว่าอาจจะเล่นยาก <laughs> นะครับรีวิวอาจจะไม่สมบูรณ์มากนะเดี๋ยวรอน้องปรับก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองใช้งานใน Arena ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับอันนี้ขอใช้ prototype ขอใช้ monster ทดลองแล้วกันนะก็เป็น wolf 3ตัวนะครับ ขอเป็นแบบตัวหนึ่งที่ speed ต่ำๆแล้วกันเนาะตัวหนึ่งที่ speed ต่ำๆตัวหนึ่ง speed สูงๆแล้วกันเนาะ speed ต่ำๆใน ID นี้ผมมีใครบ้างวะ พอจินตนาการก่อนแฟง speed ต่ำอ่ะ52แฟงแล้วก็ตัวหนึ่งที่ speed เยอะๆเลยก็คือในเรื่องของบอลธาตุน้ำอ่ะประมาณนี้อ่ะขออนุญาตใช้ monster เป็นโซนประมาณนี้นะครับ speed ก็ กลางคือมีสูงกลางต่ำประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้ monster ธาตุไฟธาตุ ลมดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับขออนุญาตใช้ธาตุไฟ ไปแทงนะครับผม ไป เรามาดูที่ skill 3กันสังเกตเกรดดีๆนะครับทุกคน ลบ buff ไปฟึบ stun ครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับมอนใหม่จะติดอะไรบ้าบอคอระฆังข้างฝามากซัดเนี่ย อย่างนี้แหละครับผม <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อ แล้วก็เป็นการตีหลับไปก่อนครับผม เคตีบายนะครับผมตีบายสบายใจก็อะไรก็ทำไปเถอะสังเกตเกรดดีๆนะครับผมสังเกตเกรด3ตัวนี้ดีๆนะสังเกตเกรดที่บอลธาตุน้ำก็ได้อะเดี๋ยวเรากด skill สลับเกรดครับผมปุ๊บเห็นไหมบอลธาตุน้ำเมื่อกี้เกรดมันกลายตอนแรกอะมันแทบจะไม่หลอดใช่ไหมทีนี้อยู่เฉยๆมาเต็มหลอดแล้วมันสลับจากเกรดของวูฟน้ำเนี่ยให้มันเป็นบอลธาตุน้ำนั่นเองครับดีมากนะครับแล้วก็มาดู skill ที่2กันนะครับ skill ที่2ครับเป็นการโจมตีนี่โจมตีเป้าหมายเสร็จปั๊บเห็นไหมมันจะมีน้ำเมือกขาวๆครับตัวหนึ่งเห็นไหมเป็นน้ำเมือกขาวๆตรงนี้ตามบริเวณนะครับแล้วก็จะมีแบบออร่าวิญญาณเห็นไหมออร่าวิญญาณขาวๆเนี่ยล้อมรอบตัวของ เพื่อนๆเรานะครับผมทีเนี้ยให้เราทำการตีไอตัวที่มันมีหัวเชื้อมันเป็นหัวจ่ายตีตัวนั้นไปปั๊บเห็นไหมสังเกตไหมพอตีหัวจ่ายเสร็จปั๊บไอออร่าขาวๆเนี่ยมันจะหายไปจากเพื่อนนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้สังเกตไหมครับว่าจะมี damage กระจายไปนั่นเองครับผมมีคนบอกว่าพี่ไอตัวธาตุลมอ่ะมัน สามารถใช้คู่กับ combo แพนด้าได้คือตีปั๊บแพนด้าแบบโดดทีแบบหาย4ตัวเลยอ่ะคือมันทำได้ครับทุกคนแต่ว่า rune อีแพนด้าคือมือต้องสุดจริงๆอ่ะประมาณนั้นแล้วก็ตัวนั้นอ่ะต้องเลือดเยอะจริงๆเว้ยเพราะว่าแพนด้าเนี่ยมันโดดเท่ากับ 70% ของเลือดของตัวมันเนาะแล้วก็70% ของศัตรูเหมือนกันแสดงว่าสมมุตินะมันโดดไป 30,000 แล้วกันเท่ากับ damage ที่จะเข้ากับเพื่อนๆรอบข้างเนี่ยหารไป 30% อ่ะประมาณนั้นอ่ะผมตีไปกลมๆประมาณนะ 10,000 ประมาณนั้นเลยครับ ง่ายๆแค่นั้นเลยครับการรีวิวมีแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปดู replay กันว่า replay ใน RTA เขาใช้งานยังไงกันบ้างนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวบิว rune มาแล้วนะครับ บิว rune เป็น EX เป็น swift แม่นยำด้วยแต่ผมเล่นทีมแบบทีม creep เนาะเน้นแบบประมาณว่า skill 2แบบเสกน้ำเมือกไปแล้วก็ทำโอนี้หรือจะทำเอาตัว damage ทำ damage ต่อเงี้ยบอกได้คำเดียวครับผมเสกน้ำเมือกไม่ติดครับผมเสกน้ำเมือกไม่ติดผมแบบยืนเหงาเลย <laughs> จริงๆคือมันทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นอ่ะมันจะ stun ก็ไม่ได้จาก skill ที่2อ่ะคือแบบเสกน้ำเมือกไม่ติดผมแบบเชี่ยอะไรเนี่ยคือแบบมิติใหม่เดี๋ยวจะเชื่อคือมันเหมือนกับเราขาดตำแหน่ง damage ไปอีกตัวหนึ่งอ่ะปกติการเล่นทีม creep อ่ะมันจะต้องมีตัวลบ buff ตัว speed เนาะตัวอาจจะเปิดเกาะก็ได้หรือตัว ACC หรือเอาง่ายคือตัวแบบเปิดเกาะหรือตัวแจก buff พิษหรือตัวแบบแจก stun อันเนี้ยต้องมีตัว control พวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ปิดท้ายด้วย damage damage อาจจะ2ตัวก็ได้ทีเนี้ยการเอาไอ้ตัวนี้มายืนในตำแหน่งของทีม creep หรือทีมเร็วของเราเนี่ยไอ้ตัวนี้ผมมีหน้าที่ก็คือเป็นตัวเหมือนเสมือนตัว damage อีกตัวหนึ่งเพราะว่าหน้าที่ skill 2คือเป็นการกระจาย damage ถูกต้องใช่ไหมเราก็เลยเอากฎมาใช้เว้ย skill 2ไม่ติดผมเหงาเลยครับผมแบบเฮ้ยแบบ <laughs> ผมยืนเกาไข่ตัวเองเล่นเลยทุกคน <laughs> คือแบบกดออกอย่างไว <laughs> เหลือจะเชื่อพระเจ้าช่วยผมคือกด skill 3สลับเกตไม่ได้นะทุกคนอย่าไปทะลึ่งสลับเกตมั่วซั่วนะเว้ยคือสมมติเราไปสลับเกตนะครับสมมติว่าอีตัว monster ตัวเร่งของเขาอะ มัน speed ไม่ได้เร็วมากบางครั้งเนี่ยอย่างสมมติ บางตัว monster เร่งอะเขาอาจจะเร่งปิด combo แบบประมาณว่าเร่งปิดเพื่อที่จะเอา buff วิวพวกอะไรเนี่ยแล้วแบบเราไปสลับเกตอย่างเงี้ยแล้วแบบอีตัวเร่งไอตัว buff ปีกอะแม่งได้ turn ก่อนแล้วมันมาแทรกเราอย่างเงี้ยแม่งสลับเกตไปปั๊บเนี่ยมันครอบปีกมาเลยผมแบบตีนก่ายหน้าผากรอเลยนะเว้ยมันไม่ได้นะผมดังนั้นเนี่ยการเล่นไอตัวเนี้ยค่อนข้างต้องระมัดระวังมากๆเลยนะผมเคยเห็นคน replay คนนึงมั้งเล่นสลับเกตนี่แหละแล้วแบบทะลึ่งไปสลับตัวคือแบบเหมือนกับ อีเราอ่ะมันเร็วอยู่แล้วครับแล้วทีเนี้ยไปทะลึ่งสลับเกตทีม creep นี่แหละไปสลับเกตปั๊บนะครับแล้วก็ไปสลับเกตอีตัวเพิ่ม buff หรือเป็นตัว damage นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วก็อยู่เฉยๆมาก็หายไปแล้วครับผม <laughs> น่าจะเป็นการต่อ combo ให้กับเขาเองมั้งผมมองว่าอย่างนั้นเพราะอย่าลืมไปนะครับว่าทีม speed หรือทีม creep ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาต้องทำ speed ชิดกันมากๆดังนั้นการสลับเกตมันอาจจะมีผลเล็กน้อยแต่ถ้าเราสลับผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนได้เลยครับต้องระมัดระวังจริงๆนะครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู replay กันนะ เท่าที่ผมดู replay มานะ พูดได้คำเดียวว่าน้อยคนนักที่จะชนะนะครับ ถ้ามีตัวนี้ในสนาม <laughs> คือแบบอีหาจริง ผมนี่คือนั่งขำเว้ยจริงๆผมนั่งขำแบบนานมากนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ส่วนมากเดี๋ยวเราไปดูที่ดาว2ดาวแดง2ดาวทองกันบ้างนะครับอันนี้มีโอลิเวอร์นะโอลิเวอร์น่าจะชนะหรือเปล่า1ดาว2ดาว2ดาวทองเหมือนกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมมีบอลมีเคียวแล้วก็มีตัวธาตุลมนะครับ ขโมย buff มาสวย แล้วก็ตีครับผมตึ๊บตึ๊บเกาะแตกนะโอเค แวมเคาน์เตอร์นะครับผม ลบ buff สวยงามครับ เราก็หลับโชว์ไปหนึ่ง step นะครับผม โทเทมครับผม skill 2มา กลางปีกให้เอาแวมตีชิวๆไปครับผมอันนี้ทำอะไรครับผมนี่บอกแล้ว มันแปะไม่ติดเว้ยฮัลโหล คือมันแปะไม่ติดอย่างที่พูดไปคือมันเหงาเลยเนาะเนี่ย <laughs> เหลือจะเชื่อ คือแปะไม่ติดแม่งโคตรเหงาเลยจริงๆอันนี้น่าจะแพ้ได้ไหมน่าจะแพ้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราดูมันแบบรัวๆนะครับผม คือมันแปะไม่ติดมันจะเหงามากเว้ยทุกคน damage ใช่ไหมดูตีไปครับผม ได้เคียวไปตีเร่งเกตไปตีไปชนะเพราะตัวพวกเคียวหรือโพไซดอนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคือเมื่อกี้มันแปะ skill 2กับ skill 3ไม่ติดเว้ย skill จะเรียกไง skill 3มันสลับเกตติดอยู่แต่ว่าอี skill ที่2อ่ะ มันดึงไม่ติดเว้ยจริงๆอันนี้ติดแล้วอันนี้ติดแล้วตีปั๊บทำ damage นะครับผมแต่บอกก่อนว่ามันทำ damage แค่ฮิชแรกนะสมมติว่าเราโจมตี skill อ่ะสามครั้ง skill หนึ่งอ่ะ3ครั้งแต่ว่ามันจะนับ damage แค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับผม โอเค ชึบมา ใครจะชนะใครจะแพ้นะครับผม ชนะแล้วอันนี้คือบอกก่อนว่าทีมเขาดีจริงๆอย่างมีดอนแสงเนี่ยดอนแสงกับเคียวแสงก็คือแบบโกงแล้วอ่ะแล้วก็มีอีฟีแสงอีกก็โกงมากๆแล้วครับ ก็ จะเรียกว่าไงดีอ่ะชนะด้วยน้องด้วยได้ไหมอ่ะคือเมื่อกี้น้องแบบสลับเก็บก็โอเคอยู่ก็ถือว่าตัดจังหวะศัตรูได้แต่ว่า skill 2เมื่อกี้ว่าวนะ skill 2ว่าวไปรอบหนึ่งอันนี้น่าจะ skill เต็มนะเพราะ cooldown กลับมาไวมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันระดับดาวทองกันบ้างว่าจะเป็นยังไงบ้าง1ทองจะเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้2ทองก็เร้าใจอยู่เหมือนกันนะได้ฮาได้ฉากฮาอยู่เหมือนกันโอเค <coughs> ผมไม่เล่นเลยคือผมเจอแบบ skill 2ผมกดไม่ติดผมกดออกแล้วผมไม่เล่นมันอีกเลย <laughs> โอเคนะครับผมมา อันนี้ไปแบบเร็วๆนะครับ buff ปีกมาครับน้องเหงาไปสักพักหนึ่งอะถ้าเจอ buff ปีกนะผม แต่ว่ามึงพี่ตัดแป๊บหนึ่งนะ คือมันมีออไฟกับมองนะเว้ยจริงๆมันมีออไฟกับมองมึง ไม่ buff เกี้ยงเหรอวะ buff น่าจะเกี้ยงนะครับมีออไฟกับมองเนี่ยจริงๆโอเคเห็นไหมติดแล้วครับผมติดเมืองแล้วแล้วก็สลับเกตครับผมตีไปครับผม ตายหาไปหนึ่งดอกครับผม <laughs> เหลือจะเชื่อครับผมโอเคครับฟืบมาครับโทเทมสบายครับผมโทเทมแบบก็ตีสิครับทำอะไรได้ก็คือทำได้เลยครับผมตีหลับตายแพ้แล้ว <laughs> บอกเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดู replay กันสัก3 replay แล้วกันนะ เรามาเชียร์กันว่า1 ใน 3อ่ะผมว่า1 ใน 3จริงในการที่จะใช้น้องแล้วชนะนะครับผมโอเค อันนี้ทีมรับนะครับมีนานะแล้วก็น้องนะครับผมดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ monster เขาคงดีมากนะมีลิทไฟ มีตัวของ นานะนะครับแล้วก็มีมอนดี้นะครับถือว่าเขาคงดีมากนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม โอเคปั่นไปไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะลองดูกัน อ่ะฮะตีไปครับผมโอ้ผมเพิ่งรู้ว่าร่มไฟไม่ใช่ร่มไฟสิไอตัวของเคียวไม่ใช่เคียวสิไอตัวของ ตัวตลกธาตุ ไฟเก่งเหมือนกันนั้นเนี่ยแพ้ครับผม <laughs> คือมันเล่นยากจริงๆครับทุกคนมันไม่ได้อะไรเดี๋ยวดูกันอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้จะบูลลี่หรืออะไรของนั้นแต่ว่ามันเล่นยากจริงๆครับทุกคนมันเล่นยากชนิดที่แบบมันต้องไปกับทีมที่เฉพาะจริงๆอ่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่คือถ้าจะเล่นยากขนาดนั้นอ่ะเราเล่นทีมปกติดีกว่าครับผมทุกคนอ่ะปีกมาครับผมขโมยมาครับผมลบไปครับผมสตันนะฮะ คิมาร่ามาครับบัฟมาตีปึ้งปึ้งปึ้งครับไม่ตายอ่ะ EX อีกตึ้งตึ้งปึ้งปึ้งปึ้งครับมาครับผมยิงสวนปึ้งปึ้งปึ้งครับผม ตีใช่แล้วไม่ติดครับติด skill 2แล้วนะครับผม โอเคแล้ว damage ก็ไม่ได้แรงมากด้วยนะครับก็งั้นๆนะครับ damage ก็ไม่ได้จัดจ้ามากสักเท่าไหร่นะครับ ครับตีไป ตีไปบางมากด้วยนะครับผมบางด้วยนะบางด้วยนะครับตอนตีสกิดนิดๆหน่อยๆโอ้โหเกือบตายครับผมอันนี้น่าจะใส่เป็น rune Nemesis นะครับผมตีไปตายแล้วนะผม ฮะเล่นยากเล่นยากจริงยอมรับนะครับผมก็แล้วแต่คนเล่นนะในมุมมองของผมผมมองว่าเล่นยากอาจจะถ้าเป็นพวกพี่แซนหรือพวกที่แบบ top player เขาอาจจะเล่นแบบง่ายก็ได้นะลองไปดูรีวิวเขาได้นะแต่ส่วนตัวผมมองว่าเล่นยากนะใครที่มีมุมมองไงก็สามารถพิมพ์ได้นะครับไม่ได้ติดขัดนะครับประมาณนี้ เห็นไหม เล่นยากมาก เดี๋ยวเราลองกดไหมลองกดสักตาดูไหม สักตาเอาแบบฮาคือแบบไม่เน้นชนะเน้นแบบเน้นประมาณว่าลองใช้งานดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่พูดไปผมเล่น creep เลยนะผมถ้าเล่นตัวนี้ผมจะเล่นทีมเร็วเลยนะครับไม่เล่นทีมช้าเลยนะครับผม <coughs> มาเราลองเล่นทีม creep ดูนะครับผมถ้าเจอแบบทีม creep หรือทีมเร็วกับผมกดออกแล้วก็จะกดเข้าไปเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมมาลองเล่นดูนะครับผม หยิบประมาณไหนนะ นกแก้วไหมนกแก้วหรือนานะจีนครับผมน่าจะเป็น creep นะเราเล่นเป็น speed เลยโอเค โอ้ผมลืม list นกแก้วน้ำออกนกแก้วไฟออกมาดีกว่า ลูลูครับ ฮะ อ่าฮะนอน สักครู่นะ ต้องยังไงก็ต้องหยิบมันแหละจริงๆDK ครับโอ้ถ้าเล่นถ้าเจอ DK เนี่ยอาจจะหยิบยากว่ะ ถ้าเจอ DK อาจจะหยิบยากหน่อย เอ้ยแต่เจอ DK น่าจะหยิบได้อยู่นะ ฮะแต่ว่าเกมนี้จริงๆไม่ควรหยิบธาตุลมเลยครับ ควรหยิบธาตุไฟสักตัวหนึ่ง ไม่ แวมไม่น่าเคาน์เตอร์ครับผมแวมไม่น่าเคาน์เตอร์คิดในแง่ดีเข้าไว้ถ้าแวมเคาน์เตอร์คือกดออกได้เลยครับเกมนี้จริงๆ มันหยิบยากอะไรที่พูดไปว่ามันหยิบยากมากจริงครับเพราะว่าอันดับแรกเลยนะเพราะมันเป็นตัวที่เฉพาะทางจริงๆอะทุกคนเดี๋ยวนี้ผมขอกดข้ามไปแล้วแบบ โอเคครับก็ชนะไปนะครับแต่เราไป ลองกดดูนะฮะลองกดดูตัวนี้อย่างที่พูดไปว่า <laughs> เล่นยากนะอาจจะต้องแบบใช้ตัวลดเกรด แล้วก็จะเรียกไงดี มันจะต้องไปกับ combo ที่เพิ่มเกรดลดเกรดหน่อยครับอันนี้อาจจะตึงๆหน่อยนะครับผมลืม list ธาตุผมลืม list นกแก้วไฟออกมาเลยนะครับผมอแสงน่าจะหยิบยากอยู่นะจริงธาตุน้ำแล้วก็ นกแก้วครับนกแก้วน่าจะต้องเป็นนกลุงดอนก็ได้อยู่ลุงดอนลุงดอน เงือกครับเงือกอันนี้น่าจะตึงครับวูฟครับวูฟ อ่าฮะ เราหยิบลมเยอะไม่ได้เราเรื่องหยิบลมเยอะไม่ได้นี่สิประเด็นแต่ธาตุน้ำเขาเยอะนะธาตุน้ำเขาเยอะมาก เรามีตัวลบปั๊บโอเค อันนี้ล่มลมผมใส่เป็นสาย speed นะก็เป็น speed เลยไม่มี damage นะครับผมประมาณนี้ ไป ผมขออนุญาตแบนเป็นตัวของนกแก้วแล้วเป็นตัวของนี้แล้วกันเนาะ ไม่มี lead ด้วยครับผมไม่เป็นไรครับไม่มี <laughs> ลืม lead ชิบหาย คือเราจะเร็วสู้เขาได้ปะเนี่ย เป็นแม่นยำดีกว่าเป็นแม่นยำดีกว่า ลืม lead ทุกคนเขาจะเร็วกว่าเราปะวะ ไอ้ตัวนี้ผมเร็วเท่าไหร่วะ185น่าจะต่อได้อยู่นะน่าจะต่อได้อยู่ เฮ้ยแต่ว่าล่มผมถ้ามันใส่วิวผมจบเลยนะเนี่ยเพราะว่าภูกันผมไม่ได้เร็วมาก ล่มก่อนล่มเสร็จแล้วก็ภูกัน ดูซิเขาใส่วิวสักตัวไหมฮะไม่ใส่วิว2ตัวครับน่าจะสบายอยู่ โอเค ลดเกรดแล้วก็เล่นเกรดครับสวยเคาน์เตอร์เหรอ เหลือจะเชื่อครับผม สลับเกรดนะครับผมสลับเกรด ชึบครับผมเรียบร้อยครับ สวยงามครับผมก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่ครับอาจจะเล่นยากหน่อยแล้วก็ skill ที่2ปัดไปปุ๊บครับสวย stun ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ กดรี skill ตัวนี้ไป ชึบชึบเฮ้ยได้อยู่นะทุกคนทำไปเล่นไปแล้วก็ใช้ skill ที่2ใส่ตัวนี้ ชึบปูติดว่ะ สุดยอดแล้วก็ skill ที่1ตีนะครับผมปึ้งครับกระจาย damage นะครับผมแล้วก็ skill ที่3รูดไปฟืบนะครับสวยงามเจอเคาน์เตอร์ว่ะเฮ้ยฮัลโหล ใส่เคาน์เตอร์กี่เซตวะเนี่ย แต่ว่าเรารี skill ไปแล้วนะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ skill ที่1 skill ที่1ตี stun ได้เนาะ ก็ stun ตัวนี้ไป โอเคครับผม แล้วก็ stun ไปก็ได้แจก slow stun สวยงามครับผม ได้อยู่นะ ไม่ คือมันให้ออกทำไมออกคลิปมันแบบมันตีติด rebuff ดีจังวะ ตอนผมเล่นไม่ทุกคนมันไม่ติดจริงๆนะเว้ย เหลือจะเชื่อมาก ตีไปครับ โอเคครับผม โอเค อ้าว ดีนะเราเมื่อกี้เรารี skill cooldown ไปครับผม แล้วก็หลับ สวยงามครับ แล้วก็หลับ ร่มผม skill ไม่เต็มนะครับทุกคน ก็ skill นี้ปัดไปฟึบโอเค stun ได้ไหม stun ได้จะดีมากเลยนะโอเคครับผมสวยงามสวยมากมากครับผม stun สวยมาก แล้วก็ตีไปครับผม skill เดี๋ยวรี skill แพนด้าก่อนนะครับ อันตรายอันตรายตัวนี้ฟึบสวย แพนด้าไม่มีโดดแล้วก็ skill 3ลดเกรดไปครับผม เพิ่มเกรดสวยงามครับ แล้วก็ skill 2ลดเกรดไป สวยครับ skill 1 damage ครับ ปึ้งครับแล้วอันนี้ผมไม่ได้เล่นเป็น damage มากนะ ก็พอใช้ได้งานได้อยู่ โอเค แล้วก็ตีหลับครับ สวยงามครับผม <laughs> เหลือจะเชื่ออ่ะฮะ โดน turn ครับผม โอเค เอาไม่ติดด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ skill 2รีไป ชึบๆนะครับ skill ผมมันไม่เต็มด้วยครับ มันก็เลยจะเล่นยากนะ ตัวของน้องน่าจะเล่นยากหน่อยนะผม อันนี้เราใช้ skill 2ไปเลยครับผม skill 2ไป เฮ้ยติดว่ะ เฮ้ยทะโหลทุกคน แล้วก็ skill ที่1 damage ปึ้งครับผม 3,000ไม่แรงมากเท่าไหร่นะผม ตีปึ้งโอเคครับผม แล้วก็ผู้กันรูดไปปึ๊บหายครับ แล้วลองสลับเกรดได้ไหมสลับเกรดได้ไหมตัวเดียว ไม่ได้ครับผมสลับเกรดไม่ได้นะผม ใช้ทำไมก่อน เอ้า stun ด้วยครับผมเหลือจะเชื่อครับผม เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะครับผม ลดเกรดสวย ตี stun สวย <laughs> ฝั่งตรงข้ามมั่งหัวร้อนจริงๆนะเว้ยจริงๆอันนี้จริงๆผมมีร่มแล้วก็มีตัวของภูกันด้วย ก็ถือว่ามันน่าจะได้แบกจาก2ตัวนี้นะครับผมตัวของน้องเองอาจจะไม่ได้แบกมากสักเท่าไหร่ <laughs> นะครับผมประมาณนั้นก็ถือว่าดีนะ ถือว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับผมก็ใครที่อยากจะลองเล่นก็ลองไปใช้งานดูได้นะครับผม ได้ดีอยู่แป๊บนึงผมขอ replay ก่อน ข้อมูลนะครับผมแชร์ replay แชทกิลครับผม โอเค แล้วก็แชร์ไปแชทธรรมดาแชทธรรมดาไปแชทจันเตอร์แล้วก็ไปแชทของพี่ออฟแล้วกันเนาะ แค่นี้พอ ประมาณนี้แหละพอแล้วนะครับผมประมาณนี้โอเคนะครับก็ตัวนี้จริงๆเล่นได้อยู่นะมันติดแค่ว่าต้องมีตัวจริงๆเมื่อกี้ ตัวของล่มผมแบกด้วยแล้วก็ตัวของภูกันแบกด้วยนะครับก็จะตึงๆหน่อยครับแต่ก็เล่นได้นะก็คือสลับเกรดได้เมื่อกี้เห็นไหมทุกคนเห็นตัวของวูฟธาตุน้ำกับตัวของอแสงเนาะสลับเกรดไปก็ถือว่าปวดอยู่เหมือนกันนะครับผมทำไปเล่นไปนะก็โอเคอยู่โอเคอยู่ไม่น่าเกลียดจน <laughs> ไม่น่าเกลียดจนปาโทรศัพท์ทิ้งก็พอได้นะพอไปวัดวาได้แล้วกันนะประมาณนี้ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์อย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ